สามฮอตนิวสุราษฎร์ธานีลงมายังพื้นที่บ้านท่าทองออกนะครับ อยู่ที่บ้านคุณยุทธนาเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมและหอยแมงภู่นะครับนะวันนี้เรียกว่าลาภปากมาถึงนะครับ ที่เห็นโชว์อยู่ขณะนี้ หอยนางรมสดๆ เราเพิ่งไปออกทะเลมาแล้วก็เก็บจากทะเลขึ้นมาแล้วก็มาตอกกันสดๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้วิธีกิน ผมพูดไปน้ำลายไหล เพื่อนๆไหลเหมือนผมไหมน้ำลายสอ กินนี้ก็ต้องทำอย่างไรกันบ้างอ่ะแนะนำหน่อย
ก็วิธีกินหอยเราก็ ในช้อนแล้วก็เรามีน้ำจิ้ม
นะ
ต้องชี้แนะวิธีครับพี่
ตักน้ำจิ้มใส่
อ่าอ่า
แล้วก็เรามีเครื่องปรุง
มีหอมเจียว
มีหอมเจียวมีกระเทียมสด
มีกระเทียมสด น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาแล้วก็
นะ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็น้ำพริกเผาครับ
ที่ทำมาแล้ว นะ
อ่าแล้วก็
ครับวันนี้
น้ำจิ้มใส่เยอะๆหน่อยน้องไหม
คุณยุทธนาตอกหอยให้เรากินนะครับ
มันจะอร่อย
ล้างหอยให้เรากิน วันนี้กินหอยสดๆนะครับ ผมพูดไปน้ำลายก็ไหลออกมานะครับ เดี๋ยวอดรนทนแม่ผมขอทานก่อนแล้วกันนะครับเพื่อตัดน้ำลาย
อืม หวานมากเลยครับหวานด้วย ยอดกระถินนะ
ยอดกฐินครับ
อืม
ใบกระถินหวาน แสดงว่าหอยสดนะครับ
เป็นไงรสชาติ ตัวหอยก่อนที่จะเป็น กินกระถิน
ต้องบอกว่ามีความเด้ง
อ่า
กรึบเหมือนเหมือนยังเป็นๆอยู่เลยครับ
อ่า
ซึ่งโดยปกติที่กินตามร้านอาหารเนี่ย ไม่ได้มีความรู้สึกของ ความเด้งแบบนี้
อ่า
อันนี้มันเด้งอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าโอ้โหเพิ่งขึ้นมาจากทะเลเลยนะครับพี่
เด้งเด้งคาปากเลย
ใช่ครับมันแทบจะกระเด็นออกจากปากแล้วตอนนี้
เออ
อร่อยมากครับ
เอ่อรสชาติของหอยเนี่ย เหนียวหรือนุ่ม
มันมีความนุ่มแต่มันสู้ฟันครับ
อ่า
มัน บอกไม่ถูกมันกรุบมันกรอบมัน มันหวาน
อ่า
แล้วพอโดนน้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดๆบวกกับน้ำพริกเผา
อืม
นะครับหวานๆ ตามด้วยกระเทียมเจียวโอ้โหมันคือสวรรค์
มันสุดยอดนะฮะนะครับ
ดีๆเลย โอ้โห
เนื่องจากสารอาหารต่างๆเนี่ยของอ่าวไทยเนี่ยสุดยอด
โอ้โห
สังเกตไหมไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นอะไรก็ตาม ถ้าฝั่งอันดามันเนี่ย มันจะเหนียว
ครับ
ขาดความมัน
อ่า
เพราะที่นู่นกินแล้วออกกำลังกายเพราะน้ำมันแรงไหลเชี่ยว ที่นี่กินแล้วนอน
อ้วนท้วนสมบูรณ์
ครับจะสมบูรณ์นะก็ได้ไขมันนะนะเราเอาง่ายๆเลย
ทุกอย่าง
นะครับ เลือกหอยมา เอาตัวที่เรากะว่าแหมเจ๋งจริงๆอะเนี่ย ขาวอวบอ้วนนวลนะผิวจะนวลนะครับ ตาม แคมของหอยจะไม่มีดำนะครับสังเกตง่ายนะครับสีขาวนวลนะครับหอยตัวนี้ถือว่าเป็น พี่นะถือสมบูรณ์สมบูรณ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่ร้อยนะ ถ้าร้อยนี่สวยกว่านี้อีกอันนี้แปดสิบนะแปดสิบเนี่ยปกติแล้วคนบางท่านเนี่ย จะชอบทานทานโดยใช้มะนาวบีบก็ได้เกลือหยดนิดนึง กระเทียม พริกสด ก็ได้ฮะแล้วแต่คนชอบเอารสชาตินะเรียกว่าเป็นความบอกไม่ถูกอะยิ่งบอกยิ่งน้ำลายยิ่งหยด นะเราก็ใส่ ไม่ต้องมาก นะครับ กระเทียม นะอุ้ย นะ ใส่ปากปุ๊บ นะฟังอืม อืม สุดยอดจริงๆครับ รสชาติ อยากกินอร่อยอยากกินสดต้องมาที่นี่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราได้ลงมาพื้นที่แล้วก็ได้ ลองชิมหอยกินหอยทานหอยนะครับครบสูตรด้วยรสชาติที่ว่าเรียก หาที่อื่นไม่ได้ครับนอกจากที่นี่ที่เดียวถ้าสนใจ จะมาติดต่อ ทางสทวิทูลก็ได้ใช่ไหมครับ ทาง
ยุทธยุทธนา
คุณยุทธนาก็ได้ตามเบอร์โทรนะครับหรือติดต่อน้องไนท์อยู่กทม
ครับ
นะครับก็จะพาเพื่อนๆได้มาทานรสชาติแบบนี้เห็นว่า ในอนาคตน้องไนท์ ติดใจรสชาตินี้จะ
ต้องต้องบอกให้โลกรู้ครับ
ใช่
ต้องชวน คนที่ไม่เคยสัมผัสหอยสดๆอย่างนี้มาครับพี่
ครับผม
รับรองหัวกระไดไม่แห้งครับพี่
ครับก็ต้องฝากคนรุ่นใหม่ในการที่จะนำเสนอกันต่อไปนะครับนะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสท ขอบคุณคุณยุทธนาเจ้าของหอยนะครับและน้องไนท์นะครับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงนะครับที่ได้พาพวกเรามาณ อกจุดนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมนะครับนะครับวันนี้เราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ อร่อยมาก